สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy จะพาไปเปิดโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยค่ะ โค้ชอ๊อดนำทัพสาวไทยของเรานะคะ บู๊ทั้งหมด สี่ รายการค่ะ โดยเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมานะคะ รวมโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการนำทัพของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์ราชตะเกรียงไกรค่ะ ที่กลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง แถมได้เฟิงคุณนะคะ มาช่วยพัฒนาทีมอีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ โดยมีทั้งหมด สี่ ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะคะ โปรแกรมแรกนะคะ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จะแข่งขันทั้งหมด สาม สัปดาห์ เพื่อหาทั้งหมด แปด ทีมนะคะ เข้ารอบไฟนอลเหมือนเดิมค่ะ ที่ประกอบไปด้วย เจ็ด ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบแรกนะคะ และอีกหนึ่งทีมประเทศเจ้าภาพค่ะ โดยสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กลุ่ม สาม ปักกิ่งนะคะ จัดที่จีนนะคะ จีนจะเป็นเจ้าภาพค่ะ วันที่ สี่ มิถุนายนนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาไทยจะเจอกับโปแลนด์ วันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาไทยเจอกับเบลเยียม วันที่ หก มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอตุรกี วันที่ แปด มิถุนายนนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาไทยเจอฝรั่งเศสค่ะ และสัปดาห์ที่สองนะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่ม ห้า นะคะ จัดที่ฮ่องกงค่ะ โดยวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาไทยเจอกับญี่ปุ่น วันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอกับอิตาลี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอกับสาธารณรัฐเช็ก วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาไทยเจอกับบัลแกเรียค่ะ และสัปดาห์ที่สามนะคะ ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กลุ่ม แปด นะคะ อาร์ลิงตัน จัดที่สหรัฐอเมริกาค่ะ วันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เวลาตีสี่นะคะ ไทยพบกับเยอรมนี วันที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลา สี่นาฬิกานะคะ หรือว่าตีสี่นะคะ ไทยพบกับสาธารณรัฐโดมินิกัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เวลาตีสามค่ะ ไทยพบกับแคนาดาค่ะ สำหรับการแข่งขัน วี เอล สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะมีการปรับปรุงรูปแบบใหม่ โดยเพิ่มจำนวนทีมจาก สิบหก เป็น สิบแปด ทีม และยกเลิกระบบทีมหลักและทีมท้าทาย ทำให้ทุกทีมมีสิทธิ์ตกชั้นเท่าเทียมกันค่ะ ต่อมารายการที่สองนะคะ ก็คือรายการวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ยังไม่มีการประกาศกำหนดการนะคะ รายชื่อทีมที่เข้าร่วม หรือว่าสถานที่การแข่งขันอย่างเป็นทางการค่ะ แต่แน่นอนแล้วค่ะว่าจังหวัดนครราชสีมาของประเทศไทยนะคะ ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน หนึ่ง สัปดาห์ มีการกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และรายการต่อมานะคะ รายการที่สาม วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี สามสิบสอง ทีมเข้าร่วมแข่งขันค่ะ กระจายการแข่งออกเป็น สี่ จังหวัดในรอบแบ่งกลุ่มค่ะ กลุ่ม A นะคะ ทีมชาติไทยจะอยู่กลุ่ม H ของญี่ปุ่น และจะแข่งขันที่กรุงเทพนะคะ ส่วนกลุ่ม B อิตาลี และกลุ่ม G โปแลนด์นะคะ จะแข่งขันที่ภูเก็ต กลุ่ม C ค่ะ บราซิล และกลุ่ม F นะคะ จีนจะแข่งขันที่เชียงใหม่ กลุ่ม D นะคะ สหรัฐอเมริกากับกลุ่ม E ตุรกีนะคะ จะแข่งขันกันที่นครราชสีมาค่ะ ส่วน สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ จะไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ และจะมาแข่งขันที่ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับทีมชาติไทยนะคะ อยู่ร่วมกลุ่ม A กับอียิปต์ สวีเดน และเนเธอร์แลนด์ค่ะ คัดเอาแชมป์และรองแชมป์ของกลุ่มในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ไปต่อค่ะ ส่วนรายการที่สี่นะคะ รายการใหญ่ก็คือ ซีเกม ครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ ต้องบอกว่ามีการกำหนดจัดการแข่งขันขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยประเทศไทยนะคะ รับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือ สี่ โปรแกรมยักษ์ใหญ่นะคะ ที่ทางโค้ชอ๊อดจะนำทัพทีมนักตบสาวไทยของเราลุยศึกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าแต่ละรายการเนี่ยเป็นรายการใหญ่ระดับโลกระดับประเทศจริงๆเลยนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยทีมสาวไทยของเรานะคะ ให้สามารถคว้าแชมป์ให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งรายการก็ยังดีค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คิดว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยจะสามารถพาทีมชาติไทยของเราเนี่ยคว้าแชมป์ได้ทั้งสี่รายการเลยหรือเปล่า หรือจะคว้าแชมป์ได้กี่รายการ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ